เออทำไมต้องหมุนด้วย มันเป็นการสร้างห้องเข้าไปกันเองใช่ไหม
อืมใช่
หมุนนานจัง โปรไฟล์เพื่อนเล็กไปนะ อยากให้ขยายใหญ่กว่านี้นะ
อืม
เทคโนโลยีบวก เออ
มาละ
เทคโนโลยี
ภารกิจ
Sabotage Activate
เริ่มมาก็วางระเบิดเอาไอ้นี่ที่ทำกับเฟิร์สไม่สำเร็จ ลงเตรียม
Explosive Charge
โมโนซิส
ป้องกัน station แล้วก็ทำลาย
หยุดแผ่นดินไหว
รังของ Aberrant
เฮ้ยลืมกดอัด
เดี๋ยว Aberrant เหรอ
กันระเบิด
กดอัดยังวะ
โอเคเลือกตัว เอาเป็นอะไรวะ
อ้าวจอดับจอ ดำไม่ ดำโอเคมาแล้ว เล็กแล้วกัน
เอาปืนล็อก <laughs> ปืน
ด็อกแล้วกัน
ยิงใส่
โอ้มีแต่ลูกซองด็อกมีแต่ลูกซองด้วย
เอา ให้ลูกซองกูอีก โอเคไม่ว่ากันปลด ไอ้ปืนนั่นปลดอีก
วิจิว
ลูกซองเก็บเสียงไม่ได้ด้วย
I always see the big picture.
กดย้อนกลับ Escape
Stopping this parasite is how we save lives.
เดี๋ยวลูกซอง ก็ได้
มีโลนมีแฟลช
Explosive เป็น smoke เหรอโอเคเป็น
วิจิว
smoke confirm loadout มา
แล้วก็ confirm ปุ่ม F
บน
เอาปุ่ม F ปิดเสียง
บนพี่บนหัวตัว
บ
บน
ละครเลย
นเขาบน
ข้างบนหน้าเลือกตัวละคร
เจ้าหน้าที่
layout เดียวกันกับ
เลย
Rainbow อ่ะพี่ layout เดียวกันกับ
เห็นไหม
ปุ่มพร้อมอยู่นะ
Rainbow
ยืนยันปืนยืนยันอยู่ข้างบน
confirm loadout อ่ะพี่ออกมาตรงหน้านั้นก่อน
โอเคมาหน้าตัวละครละยืนยัน
ข้างบนเนี่ยอยู่บนหัวตัวละครเลยอยู่บน
confirm อ่ะพี่
หัวปืนอ่ะ
confirm loadout อ่ะ
อยู่บนหัวไอ้ที่ไอ้ช่องเปลี่ยนปืนอ่ะ
กดเลือกโอเวอร์เลเตอร์ก่อนพี่
ไอ เออใช่เนาะ
เออแล้วกด confirm
อ๋อยืนยันปุ่มอยู่เนี่ย
อะไรวะเนี่ย
พี่ลืมเหรอ
layout เดียวกันกับ Rainbow Six Siege ไม่ลืม
ตองสองคนหนึ่ง
ฟองสอง
Layout เดียวกันกับ Rainbow Six Siege ทำไมลืมเนี่ย
สวัสดีแอด
มันใช้ฟอนต์ไม่เหมือนกัน
แอดเป็นผู้บัญชาการเหรอ
ลืมหน้า UI Rainbow เฉยเลยอันนั้นมันใหญ่กว่านะ ตึกนี้
เจ็บเจ็บใจเจ็บเจ็บ
เขา เจ็บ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 โอเค กลับ
Arc spines are making the Archeans adaptable to any
เดี๋ยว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 
เดี๋ยว
environment.
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ย ว
Those spine
รีบแล้วพี่
เดี๋ยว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 
thingies can grow just about anywhere. Look for them.
เออเสียงโอเคเสียงมันไม่ดังมาก แป๊บหนึ่งเมาส์เร็วอ่ะ
Go ahead and plant those charges.
ปรับเมาส์เหมือนกัน อย่าเพิ่งเข้านะดอน
That's gonna make some Archeans pretty unhappy.
ปรับเมาส์ ก่อน
ปรับเมาส์
Stay frosty.
เมาส์ปรับเป็น30
ปรับมาอยู่35เลย DPI ปรับไว้เร็วอยู่นะ
โอเค
โอเค
กำลังดี
เจอระเบิดเจอที่ระเบิดที่แรกแล้ว
เอ้าเก็บเลือดมาทำไมกู เฮ้ยกูมาแล้วไอ้พวกเวน
ไปยิงล่อตีนอีกประตู
พี่
ช่วยด้วยช่วยด้วย
มันให้ไป plant พี่มันไม่ <laughs> บอสมาเลยนั่นไง
เอาตามเลิฟเลย
เฮ้ยมีตัวยิงด้วยไหม
เสียงอะไรวะ
มีตัวยิงระยะไกล
โอ้กินเครื่องอยู่นะ
Spiker
โอเวอร์
ทำลายรังก่อนพี่ทำลายรังก่อน
คุ้มกันทีนี้
Archaeans incoming.
ทั้ง A ทั้ง B เลยโอ เค
Protect the charges until they detonate.
มันให้คุ้มกันเหรอหรือว่าให้
คุ้มกัน
ใช่
ไปวาง
คุ้มกันคุ้มกัน
การวางแล้วโอเค
คุ้มกันผมยิงผมเห็นรังว่ะพี่
เอ้ยอยู่ไหนอยู่ไหน
ตัวระเบิด
เอา
ตัวระเบิดมา
Archies are getting to the charges.
เฮ้ยเหี้ย Bloater อือหือ
ระเบิดจู่โจม ระเบิดบีเหรอ ยัง
โอ้เลือดเพิ่มนิดเดียว โอ้ยโดนยิง
โอ้ย
ลำบากชิบหายเลยลูกซองเนี่ย
เอ้ยเอ้ยมึงไปไหนอะ stop
Bloater Bloater เดี๋ยวปั๊มยาแป๊บนึง
มีตายรีเลย์ด้วย
ปั๊มยาแป๊บนึง
Damn Archies are attacking the charges.
ไป เอ้
Take them out.
ออกไปภารกิจกูจะพัง
เฮ้ยเฮีย Bloater คุ้มกันดิเลือดละหนึ่ง
โอเค
20 วิ
อ่ะ โอ้ไม่นะ โอ้โอ้ตกใจ
เปิดมาโดน Bloater อัดหน้าเลย ลำบากชิบหายเลยลูกซองเนี่ย
เหลือ7 วิ
สู้หลังชนฝา
โอเคปืนพกนี่แหละ หมดแล้วครบแล้วครบแล้ว
โอเค ภารกิจนี้เสร็จ
ครบแล้ว
I gotta say, I hate those spine things.
ไปตรงไอ้ นี่ข้างหน้า
เฮ้ยกระเป๋าจ้าโอ้ยขอบคุณ
Thanks for taking them out.
<laughs> ไม่ใช่ค้อนอีกกู <laughs> เมาส์กลาง skill
ขอยาหน่อยครับ
เป็นประตูเหล็กพี่ โอเค
เอากูไม่ได้กระสุนเฉย
อ๋อมันเก็บได้คนเดียวเก็บได้คนเดียว
อันนี้ skill ping ตัวแซดละ มัน ping อ่ะ
เออ skill ผมเอา skill เอา skill หมดละ
ห้องมัน ping
โอเค skill ได้เอาเชี่ยมันไม่ใช่อันนี้ว่ะ มันไม่ใช่ skill พี่มันเป็นอาวุธปลา
อ๋ออาวุธปลา
อาวุธขว้าง
เลือดเอ้ยไม่กระสุน
กระสุนกระสุน ทำลายรังก่อน
ต้องการ
เดี๋ยวมันเกิดใหม่ อันนี้ทำอะไรต่อ
หานี่
อ๋อไปจุดต่อไปไปจุดต่อไป
Your approach so far is working.
มันจะมีเลือด
กระสุนกระสุน
Keep at it.
อันไอ้ skill ใช่ไหมเนี่ยรูปสมอง
เลือดอยู่ไหน
ability ใช่ถูกละ
กระสุน
โอเค โอเคได้กลับมาละ
เอา ในห้องนี้ไม่มีเลือดเหรอ
ไม
ไม่มี
่
ไอกระสุนอยู่นี่
เก็บแล้ว
ไปผ่าน
800 กว่าลูก
เดี๋ยว
อ๋อ
ไป เก็บป้ายหน้าก็ได้
Nothing left to pursue here,
ลืมกด confirm
โอเคกดต่อ
so you can move to the next subzone.
ต้องการเลือด
request เอ้ย confirm อีกคนนึง โอเค
เจ็ดนาโม
airlock activate
กินเครื่องกว่าที่คิดอยู่นะ
กดอีกคนนึงปะให้มันได้อันนี้เลย
เอา
พี่แม็กไง
กดแล้วเนี่ย
กดแล้ว
รอไปยัง
โอ้โห
ไปยังไงเรา
โอเคโอเค
เนี่ย
ไปหลัง
มาละ
มันห้องปิงอ่ะ มันแจ้งเตือนเลยว่าปิง
ทำไมผมลื่นว่ารอบเนี้ย
ก็มัน ping
<laughs>
กดแท็บเอากดแท็บเป็นแผนที่เหรอ
กดแต่เป็นแผนที่ไม่ดูทีมได้
Parasite
โอ้ภารกิจ
แต่ดู ping
นี้
activity is causing the
แต่ดู ping
ยากกว่าวะ
tremors.
ไม่ได้
Find the seismic stations our scientists left in the subzone to analyze and dissipate the wave.
ไออันนี้หา station เปิด station ให้ได้
ยังเหมือนจะมีหลายตีนด้วยข้างหน้า
เจอรังยิงรังก่อนนะ
ได้
หรือไม่ก็ take down รังเลย take down รังมันเลย เรีย
มาแล้วจ้าปีเดีย
คิริโตะ อะไรวะเนี่ย Google Lens
ประตูใหญ่
เออ Google Lens มาทำอะไรได้นะ
ตีขวามือ ขวามือ
อ๋อพาไปหาข้อมูล
รัง รังรังอีกแล้วรังอีกแล้ว
ฮะ ยับเลย
ดอม ดอมดอมกลับมารวมกลุ่มกัน
ลองกลุ่มก่อน
ปิงอ่ะ
โอ้โหโคตรปิงเลย
มันปิง
เดี๋ยวนะ นึกว่าไอ Rainbow Six ธรรมดา ping ละอีนี่ ping กว่าอีก อันนี้ทางออก
โอ้โหมันกระโดดลงมาเลย
จุดภารกิจอยู่ไหนว่าต้องหาอีก
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
มันมีหลายจุดใช่ไหม
ไม่จุดเดียว
ปิงชิบหายเลย
คุ้มกัน40 วิ
It's working. Get to the next station.
เฮ้ย เฮ้ย
ยิงมันยิงมัน โอเค
ยาอยู่ไหน
มาโอเคดอมอยู่เฉย
มันให้ทำอะไรนะ
โอเค
เปิดใช่ไหม
คุ้มกันพี่เปิด
ชั้นสองเหรอ
แล้วคุ้มกัน อ๋อเปิดอันต่อไป
ไปโน่นไปโน่น
ชั้นสอง
เปิดอันต่อไป
ไปเปิดอันต่อไปชั้นสอง
10 วิอ๋อ
ทันไหม
อะไร ถอยเกะกะ
โอเค
เอ๊ะ
เฮ้ยยังมี อีก
That'll do it.
ไปจุดหนึ่ง
ที่หนึ่ง
Go to the next station.
ไม่ทัน
ไม่ทันรอเปิดใหม่รอเปิดใหม่เลย
Seismic triangulation incomplete.
อ้าว
Executing safety protocol.
ไม่
ซึ่งโอเคไม่ทัน
เอาไม่ผ่านคือไม่ผ่านเลย
Tremors are ongoing in the subzone.
มองไม่เห็น
Couldn't locate the source.
โอเคไปจุดต่อไปเลยมันถือว่า
อะไรวะ
fail ละ
โคตรปิง
กลับเลยดอมกลับมา ดอมกลับเลยดอมมันถือว่า fail แล้ว
ภารกิจต่อไปทำได้อยู่
ต่อไปแค่ไอ้นี่นี่แค่ทำลายรัง
You did your best. Better keep moving.
มัน น่าจะให้ทำลายรังย่อยก่อน
React ability
ยิว
ก็ว่าอยู่ใครวิ่งตามหลังกู
ability ใครหมดหรือเปล่าไม่งั้นจะเก็บนะ
เก็บเรียบร้อย
ไม่มี
โอเคไม่มีเนาะ งั้นก็เก็บแล้วกัน
กระสุน1,400
กระสุนมันไม่มีเพดานไง
อย่างเยอะ
มันไม่มีเพดาน มันไม่มีเพดานกำจัด มันไม่มีเพดาน
ทำรอบอะ
จานจำกัดไง เราอ๋อเรา นี่ไงเรายังได้ XP อยู่แต่เราอด1,500
เออว่าไปดอมทำไมไม่กด skill
ดอมดอมอย่ากดเปลืองดอม
Aberrant nests are
ดอมดอมอย่า
ลืม
in the subzone.
กดเปลือง
กดไปแล้ว
Look for them.
รอรีโอเค
เออตัวของดอมมัน cooldown ได้ skill ไหนมันใช้ได้มัน cooldown ได้ของดอมอ่ะ
28 วิเอง
เออมันของดอมมัน cooldown ได้แต่ถ้าเก็บ ability มันก็จะทันที
มาดีบอกกันเฉยเลย
หาตัวหา nest
น่าจะชั้นสองนะดูทรง
หา aberrant nest ประตูนี้ยังไม่เปิดเลยเนี่ย ทะลุกันปะ
ทะลุกัน
เดี๋ยวทะลุกัน
โอ้โหตีไม้ก็ปิง
A malignant neoplasm is causing the nest to
นี่นี่นี่อยู่นี่
เอาไม่ทำลายรังย่อยมันก่อน
mutate. Clear the nest, then get a sample of that neoplasm.
เออว่ะ นี่รังใหญ่ นี่ไงหายแล้ว อายอมยิงรังย่อย เฮีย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 มันตีนมาดอมตีนตีนตีนรีบเคลียร์เลย Bloater ดอม bloater bloater bloater
ดีนะทักษะยิงแม่น หลังเลยหลัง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 
เย้ย bloater ไอ้เหี้ย ปิงชิบหายเลย
เฮ้ย
อันนี้ไม่มี
bloater
ฉลาดเหมือน
เอา
โอ้พี่ระวังเลย
กันนะเนี่ย
Destroy an aberrant nest, and the
bloater เต็มเลย
ใช้ลูกซองไม่เป็นไรยิงเป่านัดเดียวตายอยู่
neoplasm will be vulnerable.
เฮ้ยดอม เกือบแล้วดอมไม่แตก
เกือบแล้วเกือบแล้ว
อีเกิลฉลาดเหมือนกันนะเนี่ย
เฮ้ยเฮียดอมดอม
เฮ้ย
โอเคอยู่ห่างอยู่ห่างก่อนอยู่ห่างไหมดอม
อุ้ย
อ้าว
ปีนมาหากูทำไม
พี่ไม่น่าอยู่แยกเลย
ไม่น่าแยกเพราะ มันไม่ควรแยกพี่เราไม่ควรแยกกัน ไอ้ bloater เขียวนี่มันพ่นพิษด้วยแตกแล้วตัว
ขึ้นแน่เลย
เออ
แตกแล้วพ่นพิษด้วย
เนี่ย
พี่มันพ่นพิษพี่ผมเพิ่งบอกอยู่
โอ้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 แรง
ผมเพิ่งบอกอยู่ตัวมันแตกแล้วพ่นพิษ
รังมันยังไม่หมดเหรอ
ลังอีกสามลังอีกสามลังอีกสาม
เอาหมดแล้ว ต่อไปยัง รังย่อย โอเค
โคตรปิงเลยดอม
โอ้ถอยขึ้น อย่างที่อะไรวะน่ะ ปิงชิบหายเลย ทางย่อยอยู่ไหนอีก ข้างบน
โอเคครบแล้วทำลายมัน มันให้เก็บปะ
จัดให้
อ๋อมันให้เก็บ sample
อีมีมือด้วย
โอเคไป จบไป
Our React scientists can work with you.
extraction point
เลือด
กลับครับ
เลือด
กลั บกด extract เลย
ถอย
เอ้ยกดยืนยันโอเค อีกคนนึง เอาเหลือกูนี่มา
หมดแล้ว
โอเค เรียบร้อย 3,700 3,700 XP
ทำไมกูได้ 3,900 วะ
Someone faced with inconceivable odds to save humanity,
เก มรีบ
ทำไมกูได้ 3,900 วะ
มันแล้วดอมไอ้3,500คือได้จากไอ้3,000นะได้จากภารกิจไอ้ที่เหลือไอ้ที่เราคิวล้วนๆ
you're all right.
ดู EXP สิแผ่นดินไหวไม่ได้
4,000
ที่แม็ก save เลือด
โอ้โห
โอ้ดอมที่หนึ่งเลย
ได้มากที่สุด กูจะล่วงตั้งแต่ด่านแรกแล้วได้ 4 XP
โบนัสอีก
โอ้โห 7,000
โอ้โห
โอ้
7,900
โหโคตรเยอะ
7,900
แล้วกดปุ่มไหนต่อ
อ๋อนี่มันโบนัสเล่นกับเพื่อนพี่ย้อนเมนูย้อนกลับเมนูเออไม่รอ
เลเวล 2
มันต้องให้หัวห้องกดพี่ Liberty โอทำลายรังแต่ต้นเลย
ภารกิจแรกเลย
ทำลายภาร
เก็บตัวอย่าง
เอ๊ะไอช่วยตัวกัน easy
เก็บตัวอย่างคาเฟ่
ช่วยตัวประกันง่าย
ช่วยเหลือ
เก็บตัวอย่างอ๋อ take down ตัวเดียวเอง
เก็บตัวอย่างอันแรกแล้ว
ไป take down ตัวเดียว
ทำลายรัง
stealth ภารกิจสอง
ทำลายรังที่ผิดปกติ
ทำลายรังไอ้นั่นไง
ไอ ภารกิจแรกนี่คือบูเลย
ทำลายก็ไอ้ที่เราเพิ่งเล่นมาเมื่อกี้
ใช่เรียกกูเหลือเลือดเท่าไหร่
เปลี่ยนตัวเลย เอาเป็นไรดีวะ
มันทำไมไม่แสดงเลือดล่ะเนี่ย ฮิบานะเหรอ
แสดงพี่แสดงอยู่ขีดขาวๆอ่ะข้างล่างข้างล่างอ่ะ
แสดงอยู่
ขีดขาวๆอ่ะใต้โลโก้ตัวละครนะเห็นไหม
อ๋อเห็น
ไม่ขีดขาวๆเป็นตัวเลขเลยดอม
คลิกก้าไปเลย
ไลออนมีโอเคไลออน
กีฬา น่าสนใจ
Keep your enemies on their back.
โดน
confirm
แจ็คเก็ตโดนกันเอง <laughs> กูซ้ำ
ต้องมีใครสักคนในทีมเล่นฮิวนะโอเคพร้อมละ
มีฟิงก้าแล้วไงพี่
ผมนี่แหละ
โอเคฟิงก้า ฮิวน่าจะเพิ่ม20ใช่ไหม
เพิ่ม20ทุกคนแต่เป็นเลือดชั่วคราวมันเลือดชั่วคราวที่ว่าถ้าตีแล้วมันจะไอ้นี่เลย สีขาวคือเลือดที่ฟื้นไม่ได้
สวัสดีแอด
อ๋อ
กับสีฟ้าที่ฟื้นเลือดฟื้นได้ไม่จำกัดและหายได้ด้วย
โอ้
ด่านมืด
ไอ้ด่าน
ตัว
ไตเติ้ลไง
Liberty
ด่านหน้าไตเติ้ลอ่ะ
ด่านนี้มัน
เหมือนเมื่อกี้พี่ โอ้โหหน้าประตู
โอ้ย
เปิดมาหน้าประตูเลยพี่
ตัวเรียกเพื่อน
เฮลโหล
มันปิงอ่ะ
ปิง ใช่
ข้างบนข้างบน
แป๊บนึงนะ
หัวเฟิร์สเลย
ไม่ต้องเกิด
อ๋อเมนูซับไตเติลมันมีภาษาไทยอยู่ใช่ไหม
มี
เออเดี๋ยวค่อยปรับดีกว่า เฮ้ยแต่
กาอยู่เนี่ย
อังกฤษก็พอได้ช่างมันอะไม่ต้องเปลี่ยนอะรอเกมเต็มดีกว่า รอได้เกมเต็มแล้วค่อยเปลี่ยน medkit อะ medkit ยัง medkit เก็บไว้ก่อน เบอร์
<laughs>
เอา
ดอมโซย medkit ไปแล้วพี่
แล้วตัวพินก้าด้วยนะเก็บก่อนเพื่อน
อึดก่อนไงตัว sup ต้องอึดไปก่อนเอาเฮียมันเรียกฮอตไอปากโป้ง
ไปให้ ไปปากป้องไม่ดีเลยนะครับ
หารังก่อนหารังก่อนเราอย่าเพิ่งไอ้นี่หารังก่อน
ตังแตกไปหนึ่ง
ลังกระสุน
กระสุน โอเค ดอมได้ฮิวแล้วเราควรได้กระสุน รังสีเขียวสิไม่ใช่รังอันนี้
โอ้ย เดินตัดลูกกระสุนทำไมพี่
Searching for your objective.
ไม่ตายหรอก
Use a recon device if you have one.
มอนปิ ง มอนปิง รีแอคเทค
อะไรเนี่ย
ไอพวกอาวุธขว้างอ่ะ อุปกรณ์พวกอุปกรณ์
เทคโนโลยี
อันนี้คือจุดออกโอเคเราหาก่อนหาก่อน
เฮงอน
ลังมึงอยู่ไหนวะกระโดดก็ไม่ได้อีกกู ข้างบนเหรอ
ชั้นสองชั้นสองน่าจะชั้นสอง เช็คก่อนขึ้นไปก่อน
ไม่มีเนี่ย
เฮ้ยพี่ปืนอีลาในภาคนี้ดีดน้อยกว่าเยอะเลยคุมง่ายกว่าเยอะเลย
ใช่เอาแล้วไปไหนวะเอา
ข้างนอกพี่มันมีข้างนอกด้วยอย่าลืม
ใช่ตรงนี้ละ
เนี่ยข้างนอกเนี่ย
ใช่แน่ๆจ้าเอ๋เอาเคลียร์
อย่างข้างล่างพี่ข้างล่างน่าจะข้างล่าง
บันได
A malignant neoplasm is
นี่ไง
โอ้โห
causing the nest.
โอเคจัดรังเลย
กูก็หาไป
Clear the nest, then get a sample of that neoplasm.
ระวังโบสเตอร์ ยิงยากชิบแต่ยิงไกลๆแม่งยาก
หลังแตกหนึ่ง
That's it. Destroy the aberrant nest and the
โอเค
เฮ้ยติด
neoplasm will open.
รังไปอยู่บนตึก <laughs> ไอ้โบสเตอร์ ตายสักทีวะ โอเค
โอเคเคลียร์
อีกสาม
ไปจัดการรังเล็ก
อีกหนึ่ง
All nests are gone.
โอเคครบไปเก็บ sample
Get a sample.
จัด
หลังหลังหลังลงหลังลง
เฮ้ยดอมหลัง
เขาว่าโอ้โห อะไรนี่อะไรนี่
The parasite
อะไรกันเนี่ย
โอ้ ย
ecosystem should be less of a mystery with that sample.
เฮ้ยไม่ต้องห่วงดอมเลือดเยอะ
เก็บไว้เลยเดี๋ยวมีคนซอย
ดอมเก็ บกระเป๋ายาแต่แรกแล้ว อ๋อไอเลือด20มันได้พอหมด buff มุดมันหายเลย
โอเคเครื่องบินอยู่นู่น
หมด buff ปุ๊บมันหายเลย ไปจุด extract เลย
เดี๋ยวผิดจุด
เดี๋ยวไปนู่นไปนู่นดิ
จุด
ไปด่านต่อไปดิไม่ใช่ไป
ไอ้ ไม่ด่านต่อไปอยู่นู่น <laughs> ไปกลับเฉยเลยเมื่อกี้
เราจะ ไปกลับเร็วไม่ได้ด้วย
จะกลับเฉยเลย
เดี๋ยวนะนี่เราอ้อมไปขวาทั้งที่ภารกิจอยู่ซ้ายนี่เหรอ
เพื่ออะไรเนี่ย
เราไม่ได้เช็คข้างนอกก่อนเลย
แม่โคตร
โอ
You're
ผิดหลักเลย
เค
adapting well to the circumstances.
มีกระเป๋าเลือดอยู่ข้างใน นั้นเก็บแล้วกันที่เหลือเก็บหมดละ
Keep that momentum.
ผิดหลักโภชนาการ
เข้ามา
ความสามารถ
ability ยังไม่ได้ใช้อ่ะดอมอ่ะดอมใช้ไปแล้วอ่ะ
มา มันแจ้งเตือนปิงตลอดเลย
แบบ
ฮะ โอเค activate โอเค แต่รอบนี้โหลดเร็วกว่าตอนอัลฟา
ใช่ หมุนใหญ่เลย
โอเคไป
โอเค
หา
R&D needs Archaean tissue samples.
หา หาเป้าหมาย
Something about cell structures that keep mutating.
โอ้โบเตอ ร์
Your target is in this subzone.
เป้าหมายเราอยู่ตรงไหนมันให้ stealth ด้วยนะ stealth ไป take down มัน
หาก่อนนะ ไม่รู้ว่าตัวไหนไงพี่
โอ้ของไลออนทำไมนานจังโลด
มันนานแต่มัน cooldown ได้
There's your target.
เฮ้ยเจอแล้ว
ไงพี่
Neutralize it with your React Blade.
มันล่องหนด้วย ล่อมา ให้ใครสักคนอยู่ข้างหลังมันล่องหนดอม
เฮ้ได้แล้ว
โอเค
โอเคไป
กลับ
วิ่ง
Keep at it.
ไปภารกิจต่อไปเราอีสิ
เฮ้ยหลังกูหลังกู
หลัง
ไปสิไปดิวิ่งดิวิ่งดิ
เดี๋ยว
There it is.
อีสิ
โอ้พี่แม็กวิ่งพี่แม็กวิ่งอันนี้พี่แม็กวิ่งทับหัวผม
Take it out with your React Blade.
เอาอีกตัวเหรอ
อีกตัว ล่อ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 
จะลอย
เอา
อ้าว
Whoa, don't do away with the
อ้าวได้เลย
ไอ้อยู่เฉยอยู่เฉย
เยอะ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 
ยิงหัวยิงหัว
ตาย
ไอ้เดี๋ยวยิงอยู่เฉยจะยิงลูกบอลออกให้
Lurker
ไปโดนลูกบอลมันเลยอ้าวอ้าวเรียบร้อย
อ๋อลูกบอลลูกบอล
ลูกบอลแตก โอ้โห
ไอ้ Bloater ดอมฉีด
อีกแล้ว
ใครไปอยู่ในบ้านกูนะออกมาเดี๋ยวนี้
Bloater เต็มเลย ยิงลังก่อน
โอ้ ตาย
เวลาเราโดนอะไร ปิดตานี่ใช้
Only activate the airlock sequence if you don't plan on coming
skill ไลออน ได้นะ
เออ
back to this zone.
โคตรวุ่นวาย
เดี๋ยวยังไม่ครบยังไม่ครบ ยังไม่ครบอีกตัวหนึ่ง
ยัง
อีกตัวหนึ่ง
ฮะอีกตัวเหรอลืมดู
อีกตัว
<laughs> แม่ไอเราก็จะไปให้ได้
หายไปไหนวะ reload โคตรเร็วเลย
อยากให้เรนโบว์เป็นแบบนี้ภาคหลัก
เสียงอะไรวะชั้นสองปะลงตรงนี้
reload เร็ว
It's right there.
อ๋อนี่ไงอยู่นี่ อยู่นี่
React Blade, do your thing.
อยู่นี่อยู่นี่
ตัวล่องหนด้วย
วิ่ง วิ่งละ take down แม่งอ๋อพี่ skill อีลาแล้วเราค่อยวิ่ง take down ก็ได้นี่หว่า
Easy เลย
R&D won't be rolling their
เออไม่ทำ
โอเค
ตั้งแต่แรกวะ
thumbs when they see this new acquisition.
ภารกิจเสร็จแล้ว
โอเคได้ละได้แน่ๆละ2,500ได้แน่ๆละ2,500
เสียงอะไรวะ ก็ว่าเสียงอะไรจ๊อบแจ๊บจ๊อบแจ๊บ
เจ็บเจ็บ
โคตรแย่เลย เสียเลือดเพราะตัวระเบิด
ไปเข้าเลย กล่องไม่มีเลยในห้องนี้ ปิด ไปต่อไปคุ้มกันตัวประกัน
อันนี้ easy อยู่แค่หาแล้วก็พากลับมา
กลับมาที่จุดปล่อย
ใช่
โอ้ยไปเถอะ
This is a rescue mission.
เอ้าวาง
React
หมุน
ตำแหน่งไว้ให้ด้วยอะ
personnel encountered lab complications and couldn't exfil.
ใช่ไงพี่แต่อย่าห้ามให้
The distress call came from this sector.
โอ้โห
มันตายอ่ะพี่ ทำยังไงก็ได้อย่าให้มันตาย กระสุน
อะไรวะกระสุน
เฮ้ยตัวคาน
โอ้โห นั่งเลย
โทษพี่
เอาช่วยด้วย ติดลูกบอล ลูกบอลติด
เดี๋ยว
ลูกบอลติด ยิงหน่อย ไม่งั้นระเบิด
โอเค ตอกก็ได้พี่
โอเค
ไปรีบไปเดี๋ยวมันตายพี่
โอ้โอ้โดนอีกแล้ว เฟิร์สยิงออกให้หน่อย
ตีเอาก็ได้นี่หว่าโอเค
โอ้
เว้ย
จะ คุมข้างหน้าอยู่
เอลมีก้อนเนื้อติด
อะไรวะ โอ้โห เฟิร์สเดินชนวะ
เดินชนมันเป็นแอนิเมชัน รีบไปเอาตัวประกันเร็ว
เดี๋ยวตัวประกันตายก่อน
ดอมอยู่ไหนวะ
หลังไป
เดี๋ยวเราติดเรียกตัวประกันต้องเรียกว่านักวิทยาศาสตร์เนาะ
อ้อ
อะไรข้างหน้าวะ
ตัวอะไร
นี่ไงใกล้ถึงแล้ว อ๋อไอ
ตัวอะไร
เม็ดสิวหรือเปล่า
โอ้
ไม่มีปะไม่มี
There's the package. Exfil on personnel.
ไม่มีแล้วไม่มี
ระเบิดใส่หน้ากูเฉย
ไป
ร้องทำไม
Protect the package.
ไอ้ไม่โดด <laughs> ไอ้จะตายแล้วจะตายแล้ว จะทันไหม
ได้โอ้ปิงใคร
โอ้แสบ ตา
Get the asset to the extraction.
แปดไทย
เฮ้ยพวกคุ้มกันหน่อย
กันอยู่ ไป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 
เครื่องบิน
เครื่องบินอยู่นู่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 น
ไปหาฮอ
ไอตัวคานอยู่ข้างนี้
ทำไมยิงมันไม่ตายวะ ไอ้เดินมานี่สิ
ลังเต็มเลยเนี่ย
ประตูอยู่นี่
ไป เปิดประตู
เปิดปิดประตูตรงนี้
หุ้ยเหี้ยข้างหน้า
โอ้โห ผมว่ายัง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยวจะตายอ๋อ
อืม
ไปดิ
เกือบละเกือบละ
Exfil the package.
จะตายแล้วครับ
Use the extraction pod.
โอเค
อ๋อ
เข้า เฮ้ยดอมไปช่วย
Package is secured.
โอ้
ระเบิดเต็มพื้นเลย
ไปไปไปวิ่ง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 
วิ่งมาวิ่งมา
อ๋อมันเป็นอะไรกับกู
กด
โอ้กระสุนหมด
เฮ้ยมันเข้าในนี้ไม่ได้ เฮ้ยกดอีกคนนึงเหลือกูนี่หว่าไอ้เหี้ย
ใครว่าเข้าไม่ได้
โอ้
<laughs> ตีหน้าเลย
โอเคเรียบร้อยผ่าน 3 ภารกิจ
Your react pride and joy. Just don't let it go to your head.
แอนิเมชันไม่โหลดด้วย
มีคนล้มครับ
ล้มรอบหนึ่ง
แม่กันหลังให้
มีคนแอนิเมชันไม่โหลดเอ้ย
มาได้แน่ๆ
อันนี้
3,000 ได้แน่ๆ 4,500
ผีแอนิเมชันไม่โหลด
น่าจะได้เป็นหมื่น
ผี ผีแอนิเมชันไม่โหลด
พี่แม็กอะพี่แม็กได้ 6,500 พี่แม็กค่าเยอะไง
สแกนนะสแกนยิง
สแกนด้วย
10,000
12,000
พี่แม็ก MVP
เบอร์ เวล3แล้วมันเนี่ยใหม่
ตัวพี่แม็กแม่งพักฟื้นอีกแล้ว
ไม่
ปิงก้าต้องพักฟื้น
This is an arms race we can't afford to lose.